ว บิน ไป บิน จะบินแล้วนะครับฝรั่งจะบินแล้วนะครับ จะบินแล้วจ้าจะบินไหวไหมล่ะเอาเอา เชียร์ก็หน่อยจะบินไหวไหมล่ะเอาเอา บิน โอ้ไม่บินสักที ตายไม่มีแรงซะแล้ว จะไปหรือยัง โอ้โหลมขึ้นไปไหนก็ไปแล้วคุณ ไปแล้ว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 บินไปแล้ว บินไปแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่กับที่ทะเลแบบสดๆติดขอบทะเลเลยนะจ๊ะวันนี้อยู่กันจนค่ำจนมืดเลยนะวันนี้ ใครที่ยังไม่เคยมาหรือยังไม่เคยเห็นแล้วจ้าเดี๋ยว เราจะถ่ายรูปให้ดูนะให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะจ๊ะดูที่ทะเลยามค่ำคืนตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อสิบแปดนาฬิกา กี่โมงแล้ว
สิบแปดจุดสี่สาม หกโมงสี่สิบห้า
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้านาทีนะจ๊ะท้องฟ้ายังดูสดใสสวยอยู่เลยนะนี่เรา เรามาติดขอบทะเลกันแบบจุๆเลยจ้ามาดูผู้คนมาดูฝรั่ง บางค่าดูสิโอ้โห เยอะจริงๆ ฝรั่งบางคนก็มานอนหลับตากแดด โอ้ย จริงๆเราเจริญหูเจริญตา ติดขอบ ทะเลกันเลยวันนี้อะ เออดูดู เขาเล่นอะไรกันล่ะนะอ้าว อืม